สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะมาเบิ่งสวน มาเบิ่งแปลงปลูกต้นปอเทือง อันนี้คือปอเทืองนะคะ อันนี้บ่งามปานใดค่ะ เพราะว่าน้ำบ่มี แต่ถ้าปลูกใส่น้ำนี่ก็ มันจะต้นสูงแล้วมันก็จะเป็นดอกหลายๆ นี่กำลังเริ่มค่ะ พอดี เริ่มออกดอก แต่หากต้นสั้นไปค่ะ ต้นสั้น ออกดอกแล้ว อันนี้คือปอเทืองนะคะ ต้นปอเทือง เพิ่นว่าปลูกแล้วทำให้ดินร่วนซุย เป็นปุ๋ยใส่นาว่าซั่น บางทีเพิ่นก็ปลูกแล้วเพิ่นก็เอาน้ำเข้าไป แล้วเพิ่นก็เอาปลาไปปล่อย มาหาเวลายามมันสูง มาตัดมันแล้วก็ เพิ่นว่าตัดลงแล้วก็ไถกลบดินเลยว่าซั่น มันจะงาม จะทำให้ดินงามดินสวยว่าซั่น เดี๋ยวจะพาไปเลาะเบิ่งก่อน เพิ่นปลูกหลายอยู่เด้อค่ะนี่ ปลูกเยอะอยู่ แต่มันจะไม่มีน้ำเท่าไหร่ น้ำก็จะไม่มี ดูดิ เมื่อก่อนน่ะมา โอ้ มีฮอยควายพร้อม ควายมากินพร้อมได้นี่ ดูดิ สิบ่งามปานใด ปอเทือง ปอเทือง โอ้ ตัวนี้ใหญ่งาม แต่มันหากบ่มีน้ำ นี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวออกดอกแล้วทางนี้ ออกดอกเยอะ เยอะแยะ ดิ ค่ะ เป็นสวนเลยค่ะ พอดี เป็นอันนั้นเลย อันนี้คือปอเทืองนะคะนี่ เป็น 4-5 ไร่พุ่นละเพิ่นปลูกพอดี หลายเติบพอดี ปลูกเพื่อให้ปรับสภาพดินว่าซั่น ให้เป็นประโยชน์ว่าซั่น ขายเม็ดพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า เมล็ด ถ้าสวนใดงามก็ขายเมล็ดตามเพิ่นว่า แต่อันนี้นะปลูกแล้วก็เก็บเมล็ด เดี๋ยวถ้าเพิ่นเก็บเมล็ดก็สิมาเบิ่งอีก ถ้าเพิ่นว่าได้ผลผลิตดี เอาเม็ด ขายเม็ด เม็ดละแพงได้ว่าซั่น กิโลละหลายหลายร้อยได้ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้คือปอเทืองนะคะนี่ นี่ค่ะ ปอเทือง นี่ หลายไร่ 5 ไร่ ประมาณ 5 ไร่นี่ล่ะ แต่หน้าตามันก็จะออกสั้นๆ เตี้ยๆ แน่ เพราะว่าน้ำบ่มีนะ แต่ถ้าน้ำมีมันก็จะสวยงามแน่ อันนี้คือดินทรายอันนี้ เพราะว่าถ้าแม่นดินมีน้ำ ดินที่มันเป็นนาทามนาหยังนะ ปลูกแล้วมันจะต้นสูง ต้นสูงสูงพุ้นละ ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้มันเตี้ย มันบ่ค่อยงามปานใด มันบ่มีน้ำ บ่ได้เอาน้ำใส่เนาะ พอดี พอดีค่ะ หลายอยู่เด้ หลายเติบ ทีแรกนะเห็นว่าอ้าวเขาเจ้าปลูกหยังว่าเขาเจ้าปลูกหญ้าบ่ทันได้ลงมาเบิ่งเลยค่ะ มาเบิ่งแล้วแม่นปอเทือง นี่ค่ะต้นปอเทือง นี่ อันนี้เป็นดอก เป็นดอกแล้วค่ะ อันนี้เป็นดอกแล้ว เป็นดอกเหลืองๆ นี่ดอกแล้วนี่ เป็นดอก สวยๆ นี่ หน้าตามันจะออกมาแบบนี้แหละค่ะ ปอเทือง นี่เด้ หลายอยู่เด้ค่ะ มันก็เป็นดอก หลายเติบ ยอดกำลังป่ง ออกดอกเลยค่ะ อันนี้คือ ปีกายนี่เพิ่นอันสาธิตข้าวเนาะ เอาพันธุ์ข้าวมาลง ปีนี้เพิ่นเอาปอเทืองมาลง มันเป็นศูนย์นั่น เป็นแปลงสาธิต ออกดอกเบิดเลยคู่อันเลย แต่ถ้ามันออกดอกนี่เต็มต้นนี่เหลืองเลยนี่ แล้วจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันกำลังเริ่มทยอยออกดอกแล้วค่ะ นี่ ถ้ามันเหลืองเต็มเนี่ย โอ้ งามได้นี่ เยอะแยะ หลาย จะคือสีดอกอันนั้นละ ดอกทานตะวันแหละเนาะ ถ้ามันออกดอกก็เหลืองเต็ม สวยๆ แหละอันนี้ มันกำลังทยอยออกดอกเลย ต้นเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ นี่ ต้นเล็กๆ กำลังออกดอก นี่ค่ะ อันนี้คือมาชมแปลงปอเทืองนะคะ อยู่ที่นาใกล้บ้านนะคะ เพิ่นปลูกปอเทือง อันนี้งามนะยอดนี่ โอ้ ยอดนี้สวยๆ ยอดนี้สวย ยอดใหญ่เด้ อันนี้ก็ยอด อันนี้ก็งามอยู่ ว่าบ่งามก็งามอยู่ พอดี ว่าบ่งามก็งามอยู่ พอดี นี่เด้ค่ะ แต่ยามกลางเว็นอยู่ แต่หากอากาศก็นั้นลมพัด ลมพัดก็เย็นอยู่ ตอนเที่ยงพอดีเด้นี่ แต่ลมยังลมอยู่ แต่ถ้ามื้อเช้ามันจะหนาวออกหนาวๆ จักหน่อย อันนี้ตอนกลางวันนี่ก็จะพอเย็นๆ นี่ละ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ มันจะออกเย็นๆ นี่ค่ะ งามๆ ค่ะตัวนี้ ยอดมันงามขนาด ปอเทือง นี่คือปอเทือง นี่ อันนี้ก็ปอ ต้นสวยๆ ออกดอกออกผล นี่ ออกดอกแล้วอันนี้ กำลังออกใหม่นะ งามได้นี่ ปอเทือง โอ้ย ออกดอกเบิดละ ได้ผลแล้ว จะได้ผลละ จะได้เม็ดหรือว่าจะได้ดอก หรือว่าจะได้ต้นกล้า นี่ค่ะ ปอเทืองนะคะนี่ แปลงปอเทืองทั้งหมดเลยค่ะ หลายเติบ ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ปะหาได้ประโยชน์หยังแน่ ได้เม็ดแบบใด คุณภาพแบบใด ก็จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ถ่ายตอนที่มันกำลังออกดอกอยู่ค่ะ กำลังเป็นดอก เผื่อได้เมล็ด เพิ่นว่าหับแข้งอยู่ได้เมล็ดซั่น เมล็ดละ กิโลละหลายร้อยอยู่ได้ซั่นเพิ่นว่า ดิ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ได้นี่ เมล็ดก็ดี อันนี้คือพาชมสวนปอเทืองนะคะ ท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามช่องกิตติมาสาวบ้านดอนด้วยดีมาตลอดค่ะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปี 64 นี้ค่ะ โชคดีหมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ค้าขายปังๆ โชคดีตลอดไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงก็มีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ก็ทำเอา รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ รักษาให้ห่างไกลจากอุบัติเหตุ ห่างไกลจากโรคภัย ห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ดีมีประโยชน์กะเฮากะทำ สิ่งใดที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์เราก็หลีกเลี่ยงนะคะ ขอให้เป็นสุขทั้งกายทั้งใจนะคะ ทุกคน โชคดีค่ะ หมานๆ ค่ะ ค้าขายร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ นะคะ ได้ยอดได้ผลค่ะ โป่งยอดโป่งผลได้ออกมานะคะ ต่อยอดต่อผลค่ะ โชคดีค่ะ ตลอดไปนะคะทุกคน โชคดีนะคะ หมานๆ นะคะ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ถ้าทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็บ่ได้ไปหาหมอ ก็บ่ได้เสียเงิน แล้วก็บ่ได้เสียเวลาค่ะ สามารถทำมาหากินได้ค่ะ อยู่ไปจนฮอด 100 ปีก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากอยู่ฮอด 100 ปีก็รักษาสุขภาพให้ดีนะคะทุกคน สุขภาพแข็งแรง ไม่มีขาย อยากได้ก็ทำเอา ให้ทุกคนปลอดภัย โชคดีหมานๆ ร่ำรวยนะคะ อยู่ดีสบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว เพิ่นว่า โชคดีตลอด สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินเต็มกระเป๋า เว้าหนังก็คือ เพิ่นว่า โชคดีหมานๆ โชคดีตลอดไปนะคะ ตลอดปี 64 นะคะ อยู่ไปจนฮอด 100 พุ้นละค่ะ ปรารถนาที่จะถึง 100 นะคะทุกคน <laughs> ถึง 100 อายุ 100 มีบางคนค่ะ ถึง 100 แต่โรคภัยไข้เจ็บบ่มีค่ะ เพราะว่าเพิ่นทำตัวแบบสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องเยอะกับชีวิต เพิ่นว่า อะไรที่มันยุ่งยากในใจกะ เฮาบ่ต้องไปคิดหยังหลาย เฮากะทำตัวให้สบายๆ เพื่อจะได้มีจิตใจที่แข็งแรงเข้มแข็ง สุขภาพก็ดี สุขภาพกายก็ดี สุขภาพใจก็ดี ชีวิตเราก็จะดีขึ้นไปด้วย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โชคดีค่ะ เงินเต็มกระเป๋านะคะ สุขภาพด้วยค่ะ แข็งแรงค่ะ โชคหมานค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกครอบครัวนะคะ โชคดีจงเป็นของท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ และก็ผู้ที่ให้แรงเชียร์แรงใจกับสาวบ้านดอนมาตลอดค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ โชคดีจงเป็นของทุกท่านนะคะ สบายดีค่ะ บังซู ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย